สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ำคืนนี้ มาฟังเรื่องหลอนๆกันไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญเข้าสู่โลกของความสยองขวัญไปพร้อมกันเลยครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนผมคนหนึ่งครับ ชื่อว่าไอ้หนุ่ม มันเป็นคนชอบเรื่องลี้ลับมาก ชอบเข้าไปพิสูจน์ตามที่เขาเล่ากันว่าเฮี้ยน ผมก็เคยเตือนมันหลายครั้งแล้วว่าอย่าหาทำแต่ไอ้หนุ่มก็ไม่เคยฟังจนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์ในคืนนั้น คืนนั้นไอ้หนุ่มมันชวนผมไปที่บ้านร้าง กลางป่าหลังวัด ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเล่ากันว่าเป็นบ้านของหมอผีที่ตายโหงในบ้านหลังนี้ ทุกคนเตือนไม่ให้เข้าใกล้ แต่ไอ้หนุ่มก็อยากเข้าไปพิสูจน์ให้เห็นกับตา ผมไม่อยากไปหรอกครับ แต่ก็ขัดมันไม่ได้ พอไปถึงบ้านร้างบรรยากาศก็เงียบสงัดเย็นยะเยือก จนขนลุกไปหมด แม้จะเป็นหน้าหนาว แต่ความเย็นนั้นมันไม่เหมือนความเย็นของอากาศ มันเป็นความเย็นที่ทำให้รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเราอยู่ ไอ้หนุ่มมันไม่พูดพล่ามทำเพลงอะไรครับ มันหยิบไฟฉายคาดหัวที่พกมาออกมาแล้วพูดว่าไม่ต้องกลัวโว้ยเรามีไฟฉายคาดหัวรุ่น วาย ดี หก สอง แปด แอล ราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาท ช่วยให้เรามองเห็นทางได้อย่างชัดเจน ผมก็มองหน้ามันแล้วส่ายหัวด้วยความเอือมระอาในความพยายามขายของของมัน พอเข้าไปในตัวบ้านกลิ่นธูปเก่าๆ กับกลิ่นสาบศพก็ลอยโชยมาปะทะจมูก ไอ้หนุ่มมันใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆบ้าน แล้วก็เห็นว่ามีรูปปั้นแปลกๆวางอยู่เต็มไปหมด ส่วนพื้นก็เต็มไปด้วยรอยเทียนและกองเถ้ากระดูก แล้วจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแว่วมาจากชั้นบนครับ เป็นเสียงเหมือนคนกระซิบที่ข้างหูเรา แล้วก็มีลมเย็นๆพัดผ่านต้นคอ ผมรีบหันไปมองไอ้หนุ่มที่มันกำลังใช้ไฟฉายคาดหัว วาย ดี หก สอง แปด แอล ส่องไปที่บันได แล้วไฟฉายก็ดับลงทันที ผมกับไอ้หนุ่มรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไฟฉาย แต่แบตก็ดันหมดพอดีครับ ผมกับไอ้หนุ่มยืนแข็งทื่ออยู่ในความมืดมิดในบ้านร้างนั้น แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆกำลังเดินลงมาจากชั้นบนเสียงนั้น ดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินมาหาเรา แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูอีกครั้งว่า กลัวไหม ไอ้หนุ่มมันตกใจจนหน้าซีดไปหมด มันพยายามจะวิ่งหนี แต่ขามันดันอ่อนแรงไปหมด ส่วนผมก็ไม่ต่างกันครับ ตอนนั้นเองที่ไอ้หนุ่มมันนึกขึ้นได้ว่า กูยังมีไฟฉายคาดหัว วาย ดี หก สอง แปด แอล อีกอัน มันรีบหยิบไฟฉายออกมาแล้วสวมไว้บนหัว แล้วเปิดสวิตช์ แสงจากไฟฉายส่องสว่างขึ้นมาในทันทีครับ แล้วเราก็ได้เห็นร่างของใคร บางคนกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเราพอดีครับ เป็นร่างของผู้หญิงใส่ชุดขาว ผมยาวปิดหน้า มันกำลังยื่นมือออกมาจะจับเรา และจ้องมาที่เราอย่างน่ากลัว ไอ้หนุ่มกับผมกรีดร้องออกมาสุดเสียง แล้วรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นทันทีครับ เราวิ่งไม่คิดชีวิตจนกระทั่งพ้นเขตบ้านร้าง แล้วถึงหยุดพักหายใจ เมื่อมองย้อนกลับไป ก็เห็นว่ามีร่างสีขาวกำลังยืนอยู่ที่หน้าต่างชั้นสองของบ้านหลังนั้น แล้วโบกมือให้เรา ไอ้หนุ่มพูดเสียงสั่นๆว่า มึงเห็นไหม ถ้าเราไม่ได้ไฟฉายคาดหัว วาย ดี หกสองแปด แอล ราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาท คงไม่รอดออกมาแล้ว ผมก็พยักหน้าเห็นด้วยอย่างรวดเร็ว แล้วเราก็รีบวิ่งกลับบ้านกันในคืนนั้น เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ครับ ว่าอย่าหาทำเรื่องแบบนี้อีก และสิ่งสำคัญที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ ไฟฉายคาดหัว วาย ดี หกสองแปด แอล ราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาท ที่ได้ช่วยชีวิตผมกับไอ้หนุ่มในคืนนั้นครับ เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องราวนี้พอจะทำให้คุณรู้สึกขนลุกได้บ้างไหมครับ ถ้ามีเรื่องอะไรอยากให้ผมเล่าอีก บอกได้เลยนะครับ